สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วนะจ้าเด้อ กับมนุษย์แม่บ้าน ยายณีเคหะจ้า วันนี้ขอเสนอเมนูตำถั่วเด้อจ้า ตำถั่วจ้า ขอเสนอกินเด้อจ้า มื้อนี้กับข้าวบ่เฮ็ดเด้อจ้า นี่ ตำถั่วแซ่บนัวแซ่บนัวจ้า ตำถั่วจ้า ใส่ปูจืดจ้ะ มีหน่อไม้ มีขนมจีน มีแคบหมู เอาลงมือกินได้เลยนะจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อจ้า โอ้ย แซ่บเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มาซิม ขอใส่มือเด้อจ้าเด้อ ข้าวเหนียวจิ้ม สุดยอด ผักหน่อไม้ต้ม ครับ แซ่บเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มากินกันเด้อ ตำบักถั่วจ้ะ ตำบักถั่วใส่ปูจืด แซ่บแซ่บ แคบหมู กรอบกรอบ ผักกับผัก ผัก ผักขอออก แซ่บจ้ะเด้อ แซ่บอีหลี มะเขือเทศ สุดยอด ใครคิดอะไรบ่ออกนะจ้า วันเนี้ย ส้มตำถั่วใส่ปูจืดจ้ะ ปูจืด ดูปูจืด แซ่บแซ่บ หน่อไม้หวานหวาน แซ่บนัวเลยจ้ะเด้อ มื้อนี้เด้อ แคบหมู แซ่บอีกแล้วมื้อนี้จ้า ยายณีมาขอกินโชว์เด้อจ้า มื้อนี้เด้อ บ่ได้กับข้าวเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอเปลี่ยนเป็นกินโชว์เด้อจ้าเด้อ แซ่บ แซ่บ แซ่บผัก ผักเยอะเลยอะ สุดยอด ขนมจีน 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 ล่าวเข้าไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ไม่อ่อนอ่อน ปูจืด ปูจืด แซ่บมาก ปูจืด อร่อยมาก ปูจืด ซื้อมาจากวัดสมาน อร่อยมาก แซ่บแซ่บ ใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ มนุษย์แม่บ้านยายนีขอเสนอ ตำถั่วจ้ะ แซ่บเวอร์เลยจ้ะ ยายนีตำเองจ้ะ ตำเองกินเองจ้ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะจ๊ะ ว่ามันเยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มะเขือเทศ ผักเยอะมาก ไม่ทั่วถึง ไม่จ้ะ ถั่ว ขอช่วยมือนะจ๊ะ ไก่ทอด แซ่บแซ่บ น้ำมันก็อ่อนอ่อน แซ่บหลาย นี่จ้ะ แม่บ้าน ขอกินส้มตำถั่ว โชว์แค่นี้แล้วจ้ะเด้อ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายณีเคหะด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจต่อๆ ไปจ้า ขอบคุณค่ะ